สวัสดีครับตัวนี้เป็น อิเซกิ นะครับ E3CE นะครับ 30 แรงม้า เก่าญี่ปุ่นนะครับสภาพสวยๆเลย น็อตทองทองเหลืองๆกันหมดเลยนะครับ ติดเครื่องครับ ก็ติดดีนะครับนี่มันดังงานรถนะ ดีนะครับ มีลมแรงนะครับ ไม่ไอไม่พ่นนะครับ น้ำมันวิ่งดีเลย ครับ นี่ไม่มีไอนะครับ สวยเก่าญี่ปุ่นเลยครับนี่ทองทองกันเลยทั้งตัวเลย ไม่มีควันเลยครับมีท่อไอส่งไอเสียมาครบ ครับ ไอ้ท้องในช้าเดี๋ยวเช็คให้เรียบร้อยครับ นิ่มๆเลย มันดังไอ้นี่นะ นี่ครับเดี๋ยวติดอีกทีนึง ครับติดง่ายครับ นี่มันดังงานรถหน่อยนะ ครับผมสวยๆครับ อิเซกิ E3CE นะครับ 1429 cc สวยๆครับบางใหญ่เกษตรยนต์ครับ คัดงามๆมาขายครับผม